สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาชมอาหารพิเศษของเราวันนี้ค่ะ เป็นมื้อเย็นนะคะ วันนี้เราก็มีตำแครอทอร่อยๆค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพของเราวันนี้นะคะ มาเด้อลดน้ำหนักได้ชั้นหนึ่งเลยนะคะ แครอทส้มตำค่ะ ส้มตำแครอทนะคะ เราไม่มีปลาร้าค่ะ เพราะเราไม่ใส่นะคะ และก็ผักชั้นเอกของเราที่มีวิตามินสูงที่สุดก็คือกะหล่ำแดงตัวนี้นะคะ กะหล่ำแดงของเราก็หั่นอย่างสวยงามประณีตแล้วก็ล้างอย่างดี แช่ให้อิ่มเอิบค่ะ รสชาติและตัวเด่นของเราวันนี้คือกุ้งค่ะ วันนี้เรามีส้มตำแครอทกุ้งนะคะ นี่ค่ะ เป็นอาหารพิเศษของเราวันนี้ เป็นอาหารอันดับหนึ่งของเรานะคะ และก็พริกสดๆที่เราวางอยู่ข้างจานนี่แหละค่ะ ตัวชูโรงในอาหารจานนี้นะคะ สุดยอดความเผ็ดของอาหารของเราวันนี้ เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงในตอนนี้นะคะ ทุกคนนิยมรับประทานอาหารตัวนี้มากค่ะ ช่วยลดน้ำหนักได้ชั้นหนึ่งนะคะ เป็นอาหารลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะมันไม่มีแป้ง ไม่มีคอเลสเตอรอล แต่กุ้งจะมีคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ <coughs> ระมัดระวังเรื่องกุ้งนิดนึงสำหรับคนแพ้กุ้งเนาะ แต่สำหรับคนไม่แพ้ก็เป็นการลดน้ำหนักชั้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะพริกช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีนะคะ ก็เป็นอาหารที่ลดน้ำหนักได้ชั้นหนึ่งชั้นเอกเลยค่ะ โดยเฉพาะผักสีม่วง เป็นผักที่มีวิตามินสูง แครอทก็เป็นผักวิตามินสูงนะคะ สรรพคุณมีหลายอย่างนะคะ แต่ในการที่เราลดน้ำหนัก เราต้องทานอาหารชนิดนี้ค่ะ ลดน้ำหนักได้ชั้นหนึ่งเลยค่ะ ส้มตำนี่ขึ้นชื่อลือเชื่องนะคะ เราตำแบบบ้านๆตำแบบง่ายๆ ไม่มีเครื่องอะไรมากมาย แต่หน้าตาก็อย่างที่เห็นนี้ น่าอร่อยอร่อยค่ะ รับรองความอร่อยและก็ไม่อ้วนนะคะ ไม่อ้วนค่ะ เป็นอาหารลดน้ำหนักชั้นหนึ่งชั้นเอกของเรา ไม่เชื่อลองดูนะคะ รับประทานทุกวันตอนเย็น งดแป้ง รับรองลดแน่นอนค่ะ ลดแน่นอนนะคะ อาหารชนิดนี้ลองทำดูลองทานดูนะคะ อาหารลดน้ำหนักของเราจานนี้ สุดยอดมากค่ะ สุดยอดและวิธีทำก็ง่ายๆ การทำก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่เราก็มีการเสริมด้วยกุ้งลวก กุ้งลวกนะคะ กุ้งลวกแล้วก็พริกที่อยู่ข้างเคียงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะก็เผ็ดมาก ในการตำรวม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นอาหารลดน้ำหนักชั้นหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ